รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ปรินซ์เดชรินทร์จิราพัฒนันอีกครั้งนะครับกับรายการองค์เทพมหาเทวีทางช่องมูเตลูกด 106 นะครับ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนะครับผมจากเทปที่แล้วเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังถึง องค์มหาเทพอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากนะครับ ซึ่ง องค์พระมหาเทพที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยก็คือองค์พระขันธกุมารนั่นเองนะครับซึ่งองค์พระขันธกุมารเนี่ยเป็นเทพที่เป็นมหาเทพที่เกิดกับพระมหาเทพศิวะนะครับแล้วก็พระมหาเทวีปารวตีนะครับองค์พระแม่อุมานั่นเอง นะครับเรื่องราวที่อาจารย์เล่าไปคร่าวๆนะครับก็มีตารกาสูรนะครับมีอสูรตนหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้รับพรจากองค์พระพรหมนะครับว่าเป็นอสูรที่มีความแข็งแกร่งมากจะถูกฆ่าตายได้โดยศิวบุตรเท่านั้นคือบุตรของพระศิวะเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำให้เหล่าบรรดาเทพเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับทำให้ พระศิวะเนี่ยท่านมี เรียกได้ว่ามีน้ำเชื้อส่วนหนึ่งนะครับผมหลุดไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเด็กน้อยนะครับที่มีนามว่าพระขันธกุมารนะครับซึ่งพระขันธกุมารเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูโดยเทวีดาวลูกไก่นะครับกฤติกาเป็นชื่อที่มาของท่านที่ชื่อว่าการติเกยะนะครับซึ่งการติเกยะเนี่ยก็เป็นเด็กนะครับมี2ตำนานนะบ้างก็ว่าเป็นเด็กคนเดียวเลยสามารถแบ่งเป็น6เศียรได้เพื่อให้นางลูกไก่ทั้ง6ดูแลนะครับหรืออีกตำนานหนึ่งก็บอกว่าท่านสามารถแยกร่างออกเป็น6ร่างและก็รวมร่างออกเป็นร่างเดียวได้นะครับ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าหลังจากที่พระขันธกุมารนะครับได้รับการชำระล้างร่างกายจากฤาษีวิศวามิตรตามคำสั่งของพระพรหมแล้วนะครับหลังจากที่ได้รับการดูแลด้วยนางกฤติกาทั้ง6แล้วนะครับก็ทางพระขันธกุมารเนี่ยท่านก็ยังอยู่ที่โลกมนุษย์อยู่แล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยมาพบเจอนะครับจนกระทั่งมันเกิดเหตุขึ้นมาก็คือบนสวงสวรรค์เนี่ยต้องบอกเลยว่าพระแม่อุมานะครับพระแม่ปารวตีเนี่ยท่านเกิดเหตุก็คือ เต้านมของท่านทั้งสองเนี่ยมีนมไหลออกมานะครับซึ่งพอมีนมไหลออกมาเนี่ยท่านก็รู้แล้วว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเหตุการณ์ไม่ธรรมดาการที่พระถันของท่านเนี่ยมีนมออกมาเนี่ยแปลว่า จะต้องมีการถือกำเนิด บุตรของพระศิวะเกิดขึ้นแน่นอนท่านก็นึกไปได้ถึงเรื่องของการที่พระอัคนีนั้นได้ทำการ คาบเอาน้ำเชื้อส่วนหนึ่งของท่านไปของพระศิวะไปนะครับแล้วก็ ในการนั้นเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่ทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นก็เลยเล่าเหตุการณ์นี้ให้กับพระศิวะฟังก็เลยมีการชุมนุมเหล่าบรรดาเทพพระศิวะก็เรียกมาสอบถามว่า แล้วตกลงเนี่ยเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำครั้งนั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็ทางฝั่งพระอัคนีนะครับท่านก็เล่าเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการ คาบแปลงร่างเป็นพิราบคาบน้ำเชื้อไปนะครับจนกระทั่งไปถึง ตรงที่พระท้าวหิมวัตนะครับตรงพระเทือกเขาหิมาลัยส่งต่อที่พระแม่คงคานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ทราบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไล่ถามเหล่าบรรดาเทพต่างๆไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามีความผิดปกติอะไรบ้างนะครับผมก็ทราบความจากพระพรหมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายไล่ถามเหล่าบรรดาเทพทั้งหมดเลยว่า มีใครได้พบเจอ บุตรเด็กน้อยที่มีรูปร่างสง่างามมีความผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหมนะครับก็จนกระทั่งถึงนางกฤติกานั่นเองนะครับก็ เทพีกฤติกาก็ยอมรับว่าตัวท่านเองนั้นได้มีบุตรนะครับผมได้ทำการเลี้ยงดูบุตรนะครับอยู่6คนด้วยกัน หรือเป็นเด็กคนหนึ่งที่รวมร่างกันมาแล้วเป็นเด็กที่มีความสามารถมีลักษณะที่เรียกได้ว่ามีผิวพรรณผุดผ่องมาก ก็คิดว่านี่แหละครับคือองค์ศิวบุตรคือบุตรของพระศิวะนั่นเอง เมื่อพระศิวะทราบเรื่องนะครับก็ดีใจมากเลย บอกว่าโอ้บุตรของเราได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะครับอย่ากระนั้นเลยนะครับท่านก็เลยให้ เหล่าบรรดา บริวารของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์นนทินะครับซึ่งเป็นโคของท่านนะครับก็แปลงร่างเป็นกลับร่างเป็นฤาษีนนทินะครับรวมไปถึงเหล่าบรรดาภูตผีปีศาจนะครับซึ่งเป็นเหล่าบรรดาบริวารของท่านเพราะท่านมีชื่ออีกยามนามหนึ่งว่าภูเตศวรคือผู้เป็นเจ้าแห่งภูตทั้งปวงนะครับแต่งทัพกันไปพระแม่อุมาก็ได้เตรียมในส่วนของราชรถให้พระวิศวกรรมทำราชรถนะครับผมเพื่อส่งไปรับเด็กน้อยนะครับก็คือองค์พระขันธกุมารที่อยู่ที่โลกมนุษย์นั่นเองซึ่งพระขันธกุมารเนี่ยปรากฏว่าก็มีหลังจากที่มี ขบวนมารับแล้วนะครับผมก็เหล่าบรรดาเทพนะครับก็ได้ทูลเชิญองค์พระขันธกุมารนะครับกลับขึ้นมายังสวงสวรรค์ เมื่อใครก็ตามที่ได้พบเห็นองค์พระขันธกุมารเนี่ยต้องตกใจเป็นสิ่งเห็นปุ๊บต้องตกใจเลยเพราะว่าความสง่างามของพระขันธกุมารเนี่ยไม่เป็นสองรองใครจริงๆเนื่องด้วยการมีเป็นบุตรขององค์พระมหาเทพมหาเทวีเนี่ยประกอบกับท่านได้รับพลังจากบรรดาเหล่าบรรดาเทพที่ทำการดูแลส่งต่อท่านมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับ ท่านมีพระพักตร์เนี่ยงดงามเหมือนพระจันทร์นะครับเรียกว่ามี มีประกายแสงสวยงามดุจดั่งพระอัคนีเทพนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะครับก็มีความสามารถรูปร่างต่างๆนะครับผมเหมือนจะเป็นเด็กแต่เรียกว่าเป็นเด็กที่มีสง่า บารมีมากนะครับใครเห็นก็ตามไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนเห็นก็ตามรู้สึกพึงพอใจมากนะครับทำให้เหล่าบรรดานะครับผมเทพมารวมตัวกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็เทพเนี่ยเมื่อเจอรู้ว่ามีประสูติการแห่งพระศิวะผู้เป็น ใหญ่ของบนสวงสวรรค์แล้วนะครับก็ได้ก็จะทำการประทานในสิ่งของที่คิดว่ามีความสำคัญนะครับผมเป็นสิ่งของวิเศษต่างๆมอบให้พระขันธกุมาร นั่นเองนะครับซึ่งพระวิษณุนะครับผมท่านก็ได้ประทานในส่วนของมงกุฎและเป็นเครื่องประดับพลอยนะครับให้กับพระขันธกุมารส่วนของพระศิวะที่พระบิดานะครับผมก็ได้มอบตรีศูลนะครับรวมถึงคันศรนะครับตัวลูกศรด้วยรวมถึงปิณกะนะครับแล้วก็ขวานรวมถึงศรปาสุปัตด้วยนะครับในส่วนขององค์พระพรหมนะครับพระพรหมธาดาท่านได้มอบสายสิญจน์นะครับเป็นด้ายสายสิญจน์เป็นหม้อน้ำพันมันทรุนะครับรวมถึงศรพรหมศาสตร์นะครับแล้วก็รวมถึงยุทธศาสตร์ในการทำลายศัตรูและมนคยตี มอบให้กับพระขันธกุมาร ในส่วนของพระอินทร์นะครับพระอินทร์มอบช้างเชือกหนึ่งให้นะครับผมซึ่งมีช้างว่าช้างอสุนิบาต ในส่วนของพระวรุณนะครับพระวรุณเนี่ยได้มอบในส่วนของภาชนะใส่น้ำอมฤตให้นะครับท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ได้มอบสิ่งของให้เช่นกันท้าวกุเวรมอบคาถาให้นะครับซึ่ง รวมถึงกามเทพนะครับกามเทพมอบในส่วนของธนูแห่งรักแล้วก็เป็นธนูแห่งรักและปรารถนาและความปรารถนาทั้งปวง เกษียรสมุทรนะครับเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนมนะครับได้มอบเพชรพลอยและกำไลข้อเท้าให้ในส่วนของพญาครุฑนะครับมอบบุตรคนหนึ่งชื่อว่าจิตรพันธ์นะครับไว้สำหรับเป็นข้ารับใช้นะครับก็บอกเลยว่ามีครุฑเป็นข้ารับใช้ด้วยนะครับพระขันธกุมารรวมถึงพระอรุณครับผมพระอรุณ มอบไก่แจ้ที่ชื่อว่าจามตามจรูดให้นะครับผมซึ่งไก่แจ้เนี่ย นำต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นสัญลักษณ์ประจำธงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าพระขันธกุมารจะไปรบที่ไหนนะครับเราจะเห็นธงของท่านเนี่ยเป็นรูปตัวไก่แจ้นั่นเองก็เป็นที่มาที่ไปจากการที่พระอรุณเนี่ยท่านมอบตัวไก่แจ้ตนหนึ่งให้องค์หนึ่งให้นะครับแล้วก็ ในส่วนของพระมารดานะครับองค์พระแม่ปาราวตีนะครับผมก็มอบพลังและอำนาจให้ในส่วนของพระแม่ลักษมีนะครับพระแม่ลักษมีเป็นผู้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองจึงมอบสมบัติพระสถานต่างๆให้ และพระแม่สรัสวตีนะครับมหาเทวีท่านมอบสิทธิวิทยารวมถึงความรู้สูงสุดแห่งโยคะให้นะครับเรียกได้ว่าการได้รับ สิ่งของที่เป็นของวิเศษต่างๆมากมายจากบรรดามหาเทพมหาเทวีและเทพต่างๆนะครับทำให้พระขันธกุมารซึ่งมีฤทธิ์มีกำลังมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับได้รับสิ่งวิเศษต่างๆมากมายนะครับทำให้ท่านเองเนี่ยสามารถนะครับผมมีพลังอำนาจสูงมากและโดยเฉพาะนะครับผมสิ่งต่างๆที่มอบให้เนี่ยเป็นส่วนมากเนี่ยเป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้นะครับเป็นพวกของเกี่ยวกับเรื่องของ ยุทธศาสตร์ในการรบโดยเฉพาะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นเทพฮินดูแล้วเราไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นเทพองค์นี้ใช่พระขันธกุมารหรือเปล่าใช่การติเกยะหรือเปล่านะครับลักษณะอาวุธที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของท่านคือหอกใบโพนั่นเอง หอกที่มีลักษณะเป็นใบโพนะครับถ้าเห็นเมื่อไหร่นะขอให้นึกถึงว่านี่องค์พระขันธกุมาร ซึ่งหอกใบโพมี2ตำนานนะครับตำนานหนึ่งบอกว่าองค์ที่มอบให้นะครับคือเป็นองค์พระอัคนีเทพนะครับซึ่งอีกตำนานหนึ่งก็จะบอกว่าเป็นพระแม่อุมาเป็นผู้มอบให้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นอาวุธหลักของท่านเลยนะครับถ้าเห็นหอกใบโพเมื่อไหร่นะครับให้นึกถึงพระขันธกุมารและสัตว์พาหนะของท่านนะครับคือมยุรี หรือนกยูงนั่นเองนะครับซึ่ง นกยูงเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัตว์พาหนะของท่านเวลาขี่ไปรบขี่ไปที่ไหนนะครับผมก็จะนั่งนกยูงขี่นกยูงไปสม่ำเสมอนะครับเห็นหอกใบโพเห็นนกยูงนะครับให้ทราบไว้ว่านี่คือองค์พระขันธกุมารนะครับเมื่อได้รับ อาวุธต่างๆของวิเศษต่างๆแล้วนะครับท่านก็ รู้เลยว่าการถือกำเนิดของท่านนั้นมีความสำคัญอย่างหนึ่งหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของท่านคือการปราบตารกาสูรนั่นเองก็ท่านก็ได้รับมอบหมายนะครับจากบรรดามหาเทพต่างๆแด่บรรดาเทพต่างๆได้ประชุมกันแล้วก็มอบหมายให้ท่านเป็นตำแหน่งมหาเสนาเป็นแม่ทัพ นำทัพในการไปปราบตารกาสูรนั่นเองนะครับท่านก็นำทัพไปนะครับนำทัพเทวดาไปเทวดาก็ต่อสู้กับ บรรดาเหล่าสมุนของตารกาสูรนะครับแต่ในส่วนของตารกาสูรนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งด้วยเลยนะครับก็ทำให้องค์พระขันธกุมารเนี่ยท่านไปจัดการตารกาสูรและสามารถสังหารตารกาสูรลงได้นะครับ หลังจากนั้นมานะครับไม่ว่าจะมี เหตุการณ์ใดๆที่เป็นการรบใหญ่ๆนะครับผมเราก็จะเห็นว่าองค์พระขันธกุมารเนี่ยท่านจะเป็นมหาเสนาจะดำรงตำแหน่งมหาเสนาทำหน้าที่ในการ เป็นแม่ทัพใหญ่ รบทัพจับศึก ให้กับเหล่าบรรดาเทพนั่นเองนะครับซึ่ง หลังจากการรบทัพจับศึกในครั้งนั้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าได้รับความชื่นชมมากนะครับแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นบิดาเป็นมารดาขององค์พระขันธกุมารกันทั้งนั้นเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับองค์พระขันธอัคนีเทพเนี่ยก็บอกว่าตัวท่านเองนั้นเนี่ยเป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการรับน้ำเชื้อเป็นคนแรกเลยเพราะฉะนั้นท่านน่ะ เป็นพ่อเป็นบิดาขององค์พระขันธกุมารท่านก็เรียกว่าท่านเป็นพระบิดาของพระขันธกุมารเลยนะครับองค์พระพายก็บอกว่าเราก็มีส่วนนะเราก็เป็นคนพัดน้ำเชื้อนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บุตรของเราเหมือนกัน นะครับเอาพระแม่คงคาก็บอกว่าไอ้นี่ก็ไม่ได้นะจะมาบอกว่าเราเนี่ยเป็นเราก็มีส่วนนะเราเป็นแม่นะเราได้เป็นคนพัดไปที่ต้นกกนั่นเองนะครับรวมถึงพระแม่ธรณีท่านก็บอกว่าทั้งหมดทั้งหลายที่ทั้งปวงที่ท่านว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางเทือกเขาหิมาลัยหรือแม่น้ำคงคาเนี่ยเราก็เป็นผู้โอบอุ้มเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราก็เป็นแม่ขององค์พระขันธกุมารเช่นกันนะครับก็พระแม่ปารวตีท่านบอกว่าการที่จะเกิดน้ำเชื้อนี้ได้ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการเสพสังวาสมันเกิดจากพิธีกรรมที่เราเนี่ย เป็นผู้ สร้างพิธีกรรมสำคัญนั้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราเป็นแม่ นะครับองค์พระศิวะเองท่านก็รู้สึกว่าโอ้โห ยังไงดีเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็ มีส่วนในการทำให้พระขันธกุมารเกิดทั้งนั้นเลยอย่ากระนั้นเลยพระขันธกุมารเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่บุตรขององค์ใดองค์หนึ่งนะครับเป็นทุกท่านนะครับผมที่กล่าวมาล้วนแล้วแต่เป็นบิดาและเป็นมารดาองค์ขององค์พระขันธกุมารนั่นเอง เลยทำให้ พระขันธกุมารนั้นมีอีกนามหนึ่งว่าคำว่ากุมารที่ว่าเนี่ยนะครับผม นะครับคำว่ากุมารเนี่ยที่เราใช้เรียกกันนะครับผมใน ภาษาไทยเนี่ยนะครับ เวลาพูดถึงคำว่ากุมารเนี่ยพูดถึงเด็กมันจะหมายถึงเด็กผู้ชายนะครับผม เด็กผู้ชายคำว่ากุมารเนี่ยก็มีที่มาที่ไปจากองค์พระขันธกุมารนี่เองเพราะว่าด้วยความที่หลายเทพหลายๆองค์มีส่วนในการเป็นพ่อเป็นแม่ของพระขันธกุมารนะครับเทพหลายๆองค์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ากุมารเลยถูกนิยามว่าเป็นบุตร ที่เกิดจากมารดา ไม่ว่ามารดาของคนใดก็ตามนะครับผมก็สามารถเรียกคำว่ากุมารนี้ได้นะครับก็เป็นที่มาที่ไปจากท่านเองนะครับ แล้วก็จากการที่ท่านนะครับเป็นบุตรของพระคณีด้วยนะครับเลยมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระกวัต พระวกัตมาจานะครับพระวกัตมาจาแปลว่าบุตรของพระคณีนะครับ แล้วก็เป็นพระบุตรของพระแม่คงคาด้วยก็เลยมีชื่อว่าคงคาสุทายะด้วยนะครับก็มีหลายชื่อด้วยกันมี108พระนามและมีที่มาที่ไปมากมายเลยนะครับก็ หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าชื่อนะครับก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราทำไมถึงที่มาที่ไปเนี่ยเราถึงเรียกว่าพระขันธกุมารเพราะว่าอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าพระขันธกุมารนี่มีพลังอำนาจของธาตุทั้ง5เลยนะครับ ดินจากพระแม่ธรณีนะครับน้ำจากพระแม่คงคานะครับลมจากพระพายนะครับไฟจากพระอัคนีนะครับอากาศธาตุนะครับ จากพระศิวะพระแม่อุมานะครับเรียกได้ว่ามีเป็นเทพที่เกิดจากการรวมกันของธาตุทั้ง5เลยนะครับซึ่งคำว่าธาตุเนี่ยธาตุขันธ์เนี่ยภาษาอินเดียเนี่ยคือคำว่าสกันทะนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีการเรียกกันที่อินเดียเนี่ยก็จะเรียกสกันทะสกันทะก็หมายถึงพระขันธกุมารนั่นเองและคำว่าขันธกุมารนั้นก็มาจากคำว่าสกันทะนี่เองนะครับพอมาเป็นไทยปุ๊บขันธาตุขันธ์ทั้ง5ของเราสกันทะคำว่าธาตุขันธ์ก็เลยเป็นชื่อที่มาว่าขันธกุมารคือเป็นกุมารที่เกิดจากขันธ์ทั้ง5ขันธ์ที่ว่าก็คือขันธ์ทั้ง5นั่นเองดินน้ำลมไฟอากาศมากันครบเลยเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าเป็นเทพถึงแม้จะเป็นเทพเด็กกับเป็นเทพเด็กที่มีการรวมกันของสิ่งความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของธาตุทั้ง5เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับก็ท่านเองก็มีชายาอยู่2องค์ด้วยกันนะครับคือพระแม่พระนางเทวเสนานะครับแล้วก็พระนางวัลลีนะครับก็เป็นชายาทั้ง2องค์เลยแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยต้องบอกว่า เหมาะสมนะครับกับผู้ใดก็ตามนะครับ ที่บางท่านเนี่ยต้องบอกว่ามีบูชาอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับว่าสำหรับองค์พระขันธกุมารนี้นะครับ ท่านไหนก็ตามนะครับที่เป็นในส่วนของ มีบูชากันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวรรณกษัตริย์นะครับผมกษัตริย์นะครับเพื่อให้เกิดเพราะว่ากษัตริย์ในสมัยก่อนต้องเป็นนักรบด้วยอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มักจะบูชาในส่วนของพระขันธกุมารเหล่าบรรดาทหารหาญทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทหารนะทหารเนี่ยผู้ทรนงในศักดิ์ศรีทั้งหลายแหล่นะครับผมเนี่ยเหมาะมากเลยผู้ที่ต้องรบทัพจับศึกรวมถึงอย่างเช่นเรื่องของ ทนายความนะครับก็มีความสำคัญนะครับมีเรื่องของถ้าเกิดสมมุติมีหน้าที่การงานที่ต้องรบทัพจับศึกธุรกิจที่มีการสู้รบกันมากๆนะครับผมมีการแข่งขันกันสูงๆนะครับก็จะมีอย่างเช่นธุรกิจพวกอย่างน้ำเมาเนี่ยครับผมก็จะบอกว่ามีแบบ ต้องบอกว่า มีเจ้าสัวหลายๆท่านนะครับผมก็บูชาในส่วนของพระขันธกุมารเช่นกัน แล้วก็ต้องบอกว่าอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเรามีพระขันธกุมารบูชาอยู่แล้วแล้วก็จะสามารถชนะในศึกได้เสมอชนะในสงครามได้เสมอไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าหรือสงครามใดๆก็ตามนะครับเราก็มักจะชนะได้เสมอเลยนะครับก็เป็นที่มาที่ไปว่า ผู้ที่อยู่ในบรรดายศศักดิ์ฐานะทางทหารต่างๆก็มักจะบูชานะครับหรือว่าผู้ที่มีธุรกิจการแข่งขันสูงๆหรืออยากจะชนะอยากจะสำเร็จในสิ่งต่างๆนะครับผมอยากจะมีชัยชนะก็มักจะบูชาแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังนะครับด้วยความที่ท่านเป็นเทพนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าบูชาเนี่ยขอแนะนำว่าจะต้องบูชาคู่กับองค์พระศิวะ เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ท่านไหนถ้าเกิดสมมติว่ามีองค์พระขันธกุมารอยู่ที่บ้านนะครับผมอย่าลืมหันไปดูที่หิ้งบูชาของท่านนะครับว่าท่านมีพระศิวะบูชาควบคู่อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าต้องบอกว่าด้วยความที่ร้อนแรงเนี่ย เหล่าบรรดามหาเทพมหาเทวีเนี่ย มีความต้องเรียกว่ามีบารมีที่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากจะมีการแบ่งเป็นระหว่างธาตุร้อนธาตุเย็นนะครับพระขันธกุมารเป็นมหาเทพองค์หนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเทพที่เป็นธาตุร้อนนะครับธาตุร้อนเนี่ยมีความร้อนแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องบูชาคู่กับองค์มหาเทพที่มีธาตุเย็นซึ่งองค์ท่านเองเนี่ยนะครับผมเกิดจากน้ำเชื้อของพระศิวะนะครับเกิดจากน้ำเชื้อของพระศิวะต้องเรียกได้ว่าเป็นเทพที่มีความใกล้ชิดกับองค์ท่านพ่อศิวะสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนนะครับที่บูชาองค์พระขันธกุมารแต่องค์ยังไม่มีพระศิวะนะครับหา พระศิวะมาบูชาคู่กันนะครับจะทำให้ความสำเร็จของท่านเนี่ยราบรื่นมากบางครั้งนะครับผมถ้าเกิดบูชาองค์เดียวนะครับอาจจะทำให้เกิดการละหองระแหงการมีปัญหากันภายในบ้างพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าบูชาคู่กับพระศิวะเนี่ยตรงนี้ช่วยได้นะครับ แล้วสังเกตอย่างนึงนะครับจากที่อาจารย์เล่าไปนะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่มีพระขันธกุมารเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนไหนที่มาจากองค์ พระแม่อุมาเลยนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งมีตำนานหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ไม่ได้ถือกำเนิดนะครับผมจากครรภ์ของพระแม่อุมาเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่ท่านไปพบรักกับพระแม่สตีตอนนั้นเนี่ยไม่ครับผมตอนที่ท่านพบรักกับองค์ พระศิวะพบรักของพระแม่ปารวตีเนี่ยเกิดเหตุก็คือกามเทพเนี่ยเป็นคนยิงศรให้นะครับแล้วก็พระศิวะเนี่ยท่านก็เกิดรู้ตัวขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทำลายกามเทพไปภรรยาของกามเทพนะครับผมก็ พระนางรตีเนี่ยท่านก็เลยสาปไปว่าในเมื่อสามีของท่านเนี่ยกามเทพเนี่ยสูญเสียร่างกายไปนะครับเพราะว่าตาที่3ของพระศิวะทำลายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถชุบขึ้นมาได้อีก ก็ขอให้พระแม่อุมาเนี่ยไม่มีบุตร ที่เกิดจากครรภ์นั่นเองก็เลยเป็นที่มาการกำเนิดที่แปลกประหลาดนะครับตามคำสาปของพระนางรตีนั่นเองนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าโดยมากแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นปางที่เป็นปางครอบครัวนะครับเราจะเห็นการบูชาที่เป็นปางครอบครัวเสมอๆเป็นพระศิวะนะครับพระแม่อุมานะครับแล้วก็เป็นพระพิฆเนศพระขันธกุมารพระพิฆเนศมักจะอยู่บนตักขององค์พระแม่อุมาเทวีนะครับในขณะที่พระขันธกุมารนั้นมักจะอยู่บนตักของพระศิวะนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นลูกพ่อลูกแม่นะครับก็ส่วนมากจะเห็นเป็นแบบนั้นนะครับที่มาที่ไปก็คือมีที่มาที่ไปก็เกิดจากองค์พระขันธกุมารเนี่ยเกิดจากส่วนของพระศิวะเป็นหลักนะครับองค์พระพิฆเนศนั้นก็เกิดจากพลังอำนาจของพระแม่อุมาเป็นหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับที่เห็นนะครับปางที่เป็นปางครอบครัวนะครับพระศิวะพระแม่อุมานะครับแล้วก็มีเทพอีก2องค์องค์หนึ่งพระพิฆเนศแน่นอนเห็นเด็กอีกองค์หนึ่งเมื่อไหร่นะครับให้ถึงนึกถึงพระขันธกุมารนะครับว่านั่นแหละเป็นมหาเทพอีกองค์หนึ่งที่เป็นบุตรนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นี่เองแล้วก็ เป็นเทพที่เรียกได้ว่าการรบทัพจับศึกนะครับโดยเฉพาะตำราพิชัยสงครามในสมัยโบราณเนี่ยจะมีการกล่าวถึงองค์พระขันธกุมารเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอย่าง เวลาอย่างหนึ่งนะครับผมที่พระมหากษัตริย์นะครับที่ท่านจะประกอบพิธีที่เรียกว่าองค์การแช่งน้ำนะครับองค์การแช่งน้ำเนี่ยก็จะเป็นการนำสัตราวุธต่างๆนะครับมารวมในขันสาครใบหนึ่งนะครับเอาสัตราวุธมาจุ่มแช่รวมกันในน้ำมนต์นะครับแล้วก็ทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะครับว่าใครก็ตามนะครับที่ดื่มน้ำนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติไม่มีความภักดีแล้วก็ขอให้ตายด้วยคมหอกคมดาบนะครับซึ่งพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นตอนที่กษัตริย์เนี่ยเริ่มต้น รัชกาลใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการให้ดื่มน้ำที่เกิดจากการ เขาเรียกว่าการแช่งน้ำนะครับการแช่งน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยก็ในบรรดาในเขาเรียกว่ามันจะมี บทกลอนนะครับที่อันหนึ่งที่ใช้ในการ กล่าวถึงในการ ทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเนี่ยเขาเรียกว่าลิลิตองค์การแช่งน้ำนะครับซึ่งในลิลิตองค์การแช่งน้ำเนี่ยจะพูดถึงขุนกล้าคนหนึ่งซึ่งขุนกล้าผู้ขี่นกยูงนะครับในลิลิตองค์การแช่งน้ำที่ว่านี้นั่นก็คือองค์พระขันธกุมารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพระขันธกุมารเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยต้องบอกว่ามีความเกี่ยวพันกับการรบทัพจับศึกเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรบทัพจับศึกในตำราพิชัยสงครามต่างๆนะครับจะมีการพูดถึงการบูชาก่อนที่จะมีการออกไปรบทัพจับศึกหรือแม้แต่พิธีสำคัญอย่างเช่นการถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะครับก็มีความสำคัญแล้วก็มีการพูดถึงกล่าวถึงขออัญเชิญองค์พระขันธกุมารมาเพื่อให้น้ำนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ขอให้น้ำที่เกิดจากสัตราวุธพวกนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้ที่ดื่มกินนะครับถ้าเกิดมีความ ซื่อสัตย์นะครับกับองค์ กษัตริย์เนี่ยก็ขอให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีความซื่อสัตย์นะครับก็ขอให้ตายด้วยคมหอกคมดาบนะครับก็มีที่มาที่ไปจากการอัญเชิญองค์พระขันธกุมารมาเป็นประธานให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์แก่น้ำเหล่านี้นี่เองนะครับ ซึ่งองค์พระขันธกุมารนะครับก็จะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เกี่ยวพันอย่างเช่นสมมุติอย่างพระพิฆเนศนะครับก็จะมีครั้งหนึ่งที่ ทางพระขันธกุมารนะครับกับพระพิฆเนศเนี่ยท่าน มี อยากแต่งงานนะครับผมอยากจะแต่งงานก็มีท่านก็ไปขอองค์พระแม่อุมากับ พระศิวะเนี่ยว่าลูกทั้งสองเนี่ยอยากแต่งงานแล้วใครจะแต่งก่อนกันก็มีเรื่องของการที่ ก็เลยให้ลูกสองคนแข่งกันนะครับว่าใครเนี่ยสามารถเดินทางได้รอบโลกได้เร็วกว่ากันเนี่ยก็ จะให้คนเป็นคนที่แต่งก่อนปรากฏว่าองค์พระขันธกุมารเนี่ยก็ออกเดินทางไปก่อนแต่องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านก็ทำการบูชาวนปะทักษิณรอบองค์ พระศิวะพระแม่อุมานะครับแล้วก็บอกว่านี่แหละเป็นการ พระแม่อุมาพระศิวะเนี่ยเปรียบเสมือนพระมารดาพระบิดาแห่งจักรวาลเนี่ยการวนรอบประทักษิณของท่านเนี่ยก็เหมือนการเดินทางรอบโลกแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับเป็นเรื่องเล่าว่าพี่น้องเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ อยู่ด้วยกันนะครับผมก็ตกลงพระพิฆเนศก็ได้รับพรให้แต่งงานก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยพระขันธกุมารนะครับ ก็อีกที่หนึ่งนะครับผมในการบูชานะครับต้องบอกว่าการบูชาพระขันธกุมารในประเทศไทยนั้นอาจจะยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับส่วนมากนะครับจะอยู่ที่อินเดียและที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็คือที่มาเลเซียนะครับที่มาเลเซียเนี่ยจะมีถ้ำที่เรียกว่าถ้ำชื่อถ้ำว่าถ้ำบาตูนะครับซึ่งถ้ำบาตูเนี่ยจะมี เทวรูปนะครับองค์พระขันธกุมารนะครับถือออกใบโพธิ์องค์ใหญ่มากนะครับอยู่ เรียกว่าใหญ่มากๆเลยน่าจะเป็นองค์พระขันธกุมารที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้แหละก็ถ้ามีโอกาสนะครับได้เดินทางไปที่มาเลเซียนะครับขอเชิญชวนนะครับท่านไหนที่บูชาพระขันธกุมารนะครับพลาดไม่ได้กับการบูชาพระขันธกุมารที่อยู่ที่ถ้ำบาตูนะครับซึ่งมีความสวยงดสดงดงามมากแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดทั้งหลายนะครับก็ขอกลับมาสู่การบูชาของเรานะครับก็การบูชานะครับก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่บูชานะครับก็คำบูชานะครับง่ายๆโอมสกันทายนะมหานะครับหรือโอมการติเกยนะมหานะครับผม3ครั้งนะครับแล้วก็ ในส่วนของการบูชาเนี่ยก็อย่าลืมบูชาพระพิฆเนศเป็นปฐมบูชาก่อนเสมอนะครับแล้วก็ส่วนของเครื่องบูชานะครับทั่วไปไม่ได้มีระบุอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ ท่านไหนก็ตามนะครับที่มีบูชาอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับอาจารย์ฝากไว้ขอให้บูชาคู่กับองค์พระศิวะนะครับแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าการบูชาเนี่ยพระขันธกุมารเนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ด้วยความที่ท่านมีพลังอำนาจจากมหาเทพมหาเทวีและก็บรรดาเทพต่างๆนะครับก็ขอความเจริญรุ่งเรืองนะครับจงปรากฏจงบังเกิดแก่ทุกท่านนะครับที่บูชาองค์มหาเทพพระขันธกุมารนะครับมีอยู่ที่บ้านนะครับขอให้มีความสำเร็จมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งนะครับมีความสุขกับทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากครับ